นี่นะครับ ชุด กังหันตีน้ำ DIY ใช้มอเตอร์ จากหินเจียมมือสอง พลังงานโซลาร์เซลล์ ครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ครับวันนี้พามาดู ชุดกังหันตีน้ำนะครับ ชุดกังหันตีน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้เพิ่งเป็นใบพัดนะครับ สั่งมาก็จะมีใบพัดอยู่4ตัวนะครับ แล้วก็ทุ่นขนาด7นิ้วนะครับ3ทุ่นนะครับ แล้วก็เป็นชุดเกือกม้านะครับ3ตัวนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็ งบอยู่ 2,000 บาทนะครับ ทั้งหมด ทุ่น3ตัวใบพัด4ตัวนะครับ แล้วก็เกือกม้านะครับ สั่งจาก Shopee นะครับ ก็ทั้งหมดนี้ก็ 2,000 บาทนะครับ ใบพัด ตกใบละ200นะครับ ก็4ใบรวมส่งด้วยนะครับประมาณ 1,000 นะครับ แล้วก็ทุ่น นะครับใบพัดนะครับ ตรงรูนะครับตรงกลางขนาด1นิ้วนะครับ ใบพัดทั้งหมด8แฉกนะครับ เป็นใบพัด ตีน้ำแบบความเร็วสูงนะครับ มีทั้งหมด4ตัวนะครับ แล้วก็เป็นทุ่นลอยน้ำนะครับขนาด7นิ้วนะครับ3ตัวนะครับ2ตัวนี้วางประกบกันอยู่นะครับ แล้วก็มีชุดเกือกม้านะครับสำหรับวาง เหล็กที่ติดกับใบพัดนะครับขนาด1นิ้วนะครับ นี่นะครับเราก็จะเอามาติดตั้งในระบบ ฟาร์มของเรานะครับ เป็นระบบ กังหันตีน้ำแบบโซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้มีเฉพาะทุ่นนะครับกับใบพัดนะครับ ก็ยังขาดอุปกรณ์ อย่างอื่นนะครับ แค่ ทุ่นกับใบพัดนะครับก็ราคา 2,000 บาทแล้วนะครับ ก็เหลือชุดมอเตอร์นะครับแล้วก็แผงโซลาร์เซลล์ นี่นะครับทางฟาร์มเราก็จะ DIY นะครับ DIY ใช้มอเตอร์จาก หินเกียร์นะครับ เป็นหินเกียร์เก่ามือสองนะครับ ได้จาก ร้านขายของเก่านะครับ เดี๋ยวจะมา DIY นะครับ ใช้กับชุดกังหันตีน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ ผลงานจะออกมายังไงนะครับ ก็ ฝากทุกๆท่านนะครับ ติดตามนะครับ ตอนนี้อุปกรณ์ก็ได้มา เกือบ 80% แล้วนะครับ ก็เหลือเฉพาะการติดตั้งการ DIY นะครับ แล้วก็ทดลอง ใช้กับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เพื่อใช้ในฟาร์มนะครับ มาดูกันนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ว่าผลงานจะออกมายังไง ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีนะครับ